สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากันที่ ฮาร์เบอร์แลนด์ นะคะ เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ เด็กชายออสการ์ พร้อมหรือยังครับ
ทำแล
พร้อม้แล้วไปกันเลย
ว มีถุงเท้าอ่ะ
นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูตรงนี้เลยนะคะ นี่จะมีขั้นตอนการซื้อบัตรเข้าเล่นนะคะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราได้ส่วนลดนะคะ หลังหกโมงเย็นของเด็กจะอยู่ที่เหลือค่าเข้า สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้านี้เขามีบริการนะ รับฝากเด็กนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะมีคนต่อคนเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ส่วนลดนะคะ อ่า ฮาร์เบอร์แลนด์ นะคะ ส่วนลดของเด็กนะคะ ก็จะเหลือรวมทั้งหมดที่จะต้องจ่ายวันนี้นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ได้ถุงเท้ากันลื่นอีกสองคู่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ได้ค่ะ
ทั้งหมดเวลาสองทุ่มนะคะ
ค่ะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนถุงเท้าตรงไหนคะ อ๋อ ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ชูถุงเท้า
บาบา
นี่นะคะ ถุงเท้าเราจะได้แล้วของออสการ์เป็นยังไงครับ
มันมันแรง
อ่า ได้เหมือนกันนะคะ
แม่มา
อันนี้นะคะ ออสการ์เดินไปเลยครับลูก นี่ ตรงนี้ถ้าผู้ปกครองเข้ามานะคะ ก็จะนั่งรอตรงนี้ได้นะเจอทางเข้าแล้ว หลายชั้นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมาตรการ เยอะอยู่นะ อ้าว
โอเค
<laughs> แข็งมากใช่ไหม เฮ้ย ขึ้นยังไงอะทีเนี้ย เรียกแล้วนะคะ เรียกแล้ว อ่ะเข้าเลยครับเล่นง่ายๆนะคะ เล่นง่ายๆ เฮ้ย <laughs> ยังไงอะ เฮ้ย <laughs> นี่ มันจะลอยขึ้นมาข้างบนนะ วู้ เฮ้ย
แม่มันปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมันปิดเอง นี่ตอนนี้เราจะไปตรงจุดอื่นกันบ้างนะคะ อาก้านี่คะไปอย่างนี้ลูกเขาให้เดินขึ้นตรงนี้
แม่ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นแม่ขึ้นตาม ขึ้นเลยเดินขึ้นก่อน
แม่ขึ้นไหมแม่ขึ้น ขึ้น แม่บอกให้ขึ้น
ขึ้นเลยอาก้าขึ้นแม่ก็ขึ้นด้วยครับลูก มีความบังคับแล้วนะคะ
ขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย ไปโน้นแล้วไปนู่นแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว
แม่มา ตาดูนี่ แม่ดูนี่ดิ
ครับ
แม่
ตรงนี้เขาห้ามเดินขึ้นบนนะตรงสไลเดอร์อ่ะ ให้ไปขึ้นบันไดได้ ออก้าขึ้นมาวันนี้ได้นะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ไปแล้วไปแล้ว เตรียม มาแล้วฟิว ขึ้นเลยครับ อ่า
อ่ะ
เฮ้ย มาเลย
โอ๊ย
<laughs> เอ็นตัวเอ็นตัวก้าเอ็นตัวกอดอกเอ็นตัว ได้เปล่า
เออไม่ได้
ระวังระวังระวัง อ๋อมันเป็นขั้นมันเป็นขั้นมันเป็นขั้นไง ไปแล้วไปแล้ว คือของเล่นเยอะมากนะคะ ต่อยมวยต่อยมวยอาก้ากระสอบทราย ต่อยมวยได้ต่อยมวย ไม่ต่อยนะคะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ลง ลงมาแล้วอ่ะ ให้แม่ตามเหรอ เร็วตรงนี้ ตรงนี้เร็วนะ พร้อมนะ
ไปเลย
วู้ ไปแล้วไปแล้วเร็วมากเร็วมาก <laughs> เราจะมาโผล่ทางฝั่งนี้นะ จะมาโผล่หรือเปล่าเนี่ยแหละ มาแล้วมาแล้ว กล้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะฝั่งซ้ายจะเร็วกว่านะ ว้าววู้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ลุยวู้ ตึส <laughs> ตรงนี้มันคือ โต๊ะหมุน โต๊ะหมุนนะคะ อันนี้คืออะไร เออกลิ้งไปเลย กลิ้งไปเลย <laughs> ค่อยๆดีไม่ต้องแรงลูก ค่อยๆ เออ <laughs> อ่า โอเค อันนี้คือ คือม้าปะที่โยกโยกอ่ะ ใช่ไหม เออ
แม่ไปนี่ นี่อยู่นี่
อันนี้ ลอดอุโมงค์เชือก อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ไม่มีอะไรนะคะตรงนี้ อ่ะไปเลย หยิบลูกบอลด้านล่าง ยิง โอเค อยากยิงนะคะ อยากยิง อ่ะ โอเค ไปหยิบลูกบอลใส่เลย นี่นี่ลูกบอลอันนี้ครับลูก อันนี้เป็น เป็นปืน ก็คือวิธีการก็คือนำลูกบอลใส่ อ่ะหยิบหยิบครับ ดูความมุ่งมั่นของเขานะ โดนปะ โดนไหมครับลูก ไม่โดน <laughs> เฮ้ย นี่ มี นี่นะ นี่นะโอ้ เล่นนานเลยอันเนี้ย ชอบ เล็งเล็งเล็ง นี่ โห ตอนหลังมานี่ลงลงหมดแล้วนะคะ ลงแทบจะทุกลูกอะ่ะ นี่โห โชว์สเต็ปนะคะ โชว์สเต็ป ฮึบเอ้ยอึช
ขอทั้งหมดเลยนะ
เฮ้ยเอาทีละลูกสิลูก อ่ะ ไม่ได้ต้องออกก่อน เออ เก่งมาก
เนี่ยมันเป็นบันไดนะ
หรอ
แต่มันมืดนะ
อ๋อ มันเป็นบันไดแต่มันมืดเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เปล่า อ๋อ บันไดสลับขึ้นไปเรื่อยๆไงลูก
ใช่แม่ขึ้นไหม
ให้อาก้าขึ้นไปก่อน แม่ขึ้นไม่ได้ <laughs> อ่ะเร็วๆขึ้นไปเลย ขึ้นไปดูเลยครับ
แม่
อ่า ขึ้นไปเรื่อยๆเลย นี่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้ว มันสูงมาก นี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้ที่เหยียบมันใหญ่นะ ฮึบ นี่ออสการ์เขาจะขึ้นไวเลยนะคะ ขึ้นไวเลย ไวมากนะ นี่จะขึ้นแบบ นี่ขึ้นมาข้างบนก็จะ เห็นหมดนะทุกคน คือมันกว้างมากนะคะ
แม่ไปตรงนั้นไหน
มาตรงนี้กันดิ ออสการ์เนี่ย ระเบิดนะคะ อันนี้เป็นกับดักระเบิดนะ กับดักระเบิด <laughs> นี่
แม่มัน
กอดอกด้วย มือกอดอกด้วย เอามือกอดอกนะ อู้
เอา
ออสการ์ไม่ขึ้นหน่อย
แม่มาไหม แม่มา
อันนี้คือมันสูงมากนะทุกคน เอามือกอดอกครับ วู้ <laughs>
Chaser, you have one minute.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Clear out. You have one minute.
เฮ้ย กด กดเร็ว เร็ว กดเร็ว เร็ว เร็ว เฮ้ย เร็ว เฮ้ย เฮ้ย เร็ว เร็ว <laughs> กดเร็ว จะมีสกอร์อยู่ข้างบนนะ <laughs> นี่นะ เออ
แม่เอากระโดด
เอ้า <laughs> อ่าชุดบาสชุดบาส อ้าวชุดบาสชุดบาสเข้าเปล่า โยนฮึบเฮ้ย เกือบละเกือบละ เกือบละ ฮึบเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ฮึบโอ้ย เฮ้ย นี่อาก้าต้องถอยมาตรงนี้นิดนึงลูก ถอยมาตรงนี้อ่ายืนตรงนี้แล้วก็โยน เข้าไหม ไปแล้วอาก้าประตูอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
แม่
ประตูอะไรอ่ะ
นี่ แม่มานี่
นี่เราจะ ไปทางไหนงงละ
แม่ อันนี้กดอะไรอ่ะ
สตาร์ทปุ่มกด ลองกดดิ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อันนี้ คืออะไรอ่ะ นี่ป่ะ อันนี้คือปุ่มนี้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร ไม่รู้นะคะ
แม่มันมันปิดเอง
อ่ามันหมุนได้ครับลูกอ่า
แม่มาเข้า
โอเค
โอ้โหมาทางเดิม
โอ้โหมาทางเดิมมา มันคือค่ะ
ไม่นี่
ออสการ์มันคือเขาวงกตหรือเปล่า ใช่ไหม มันคือเขาวงกตหรือเปล่า อ้าว
ทางตัน
งงเลย ทางตันเหรอ
มันเป็นทางเดิมเนี่ย
ไปทางเดิม อ้าว อ้าว โอ้โห อ่ากระโดด ฮึบ <laughs> ต้องคอยระวังด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้ไหม ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ขึ้นนะ
นี่ไงที่เราเล่นน่ะ
หรอออก้าดันโกเขาทำอะไรอ่ะ เนี่ย เนี่ยพี่เขาทำรายการตรงเนี้ย อันนี้เป็น shooting arena นะคะ นี่ ลูกบอลมันลอยเองได้นะ กดปุ่ม เฮ้ย ตรงนี้จะกว้างมากนะคะ มีอย่างนี้ด้วยนะ มีตรงนี้ด้วยอาก้า อ่ะ กดปุ่มก่อน กดปุ่มก่อน อ่ะ กดปุ่มแล้วก็ลูกบอลใส่ อ่ะ ลูกบอลใส่ อ่ะ ไปนู่น ขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นนู่นไง ไปอยู่ในนั้นละ เออเนี่ยไปอยู่ในนี้ เออไปแล้ว แต่ละเครื่องเล่นนะคะ เขาก็จะมีวิธีการบอกอยู่เนาะ how to play safe and fun นี่นะคะ เอาก้าไปดูตรงนู้นไหมมันลอยได้นะ เฮ้ย มันลอยได้ไงอะ ข้างบนนะจะมีปืนเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันออสการ์กำลังไปละ นี่นะ อ่า โอ้ยล้มลุกคลุกคลาน เราจะไปดูเขาจะไปเลือกตัวไหน อ่า เหมือนเดิมเลย วิธีการเหมือนเดิมครับลูก อ่า ข้างบน นี่ ข้างบนจะเยอะมาก ก็เลือกเอานะคะ ว่าจะโดนลูกไหน ยิงปึ๊ช โอเค เดี๋ยวแม่จะลงด้วยอ่ะกอดอกครับ กอดอกหนึ่ง สองฟู มันสูงมากทุกคน <laughs> ฟู หิวน้ำ <laughs> พักเบรกนะคะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยแล้วสนุกไหม กลับยัง ฮะ <laughs> ยัง
แม่มาเหรอ
อันนี้คืออะไร เขาวงกตปะ เขาวงกต
แม่มานี่
นี่ เรียกแล้วค่ะ
แม่ตรงไหน
ขึ้น ขึ้นตรงไหนอ่ะ
นี่มันทางเดิมนี่
อันนี้มันทางเดิมเหรอ เราต้องไปทางไหนอ่ะ ทางนี้อ่ะก้าทางนี้ครับ ทางนี้
อ่ะ
<laughs> ทางไหนนู่น เออเลี้ยวขวาครับ อย่างนี้ครับ อ่ะไปเร็วนี่ไงสไลเดอร์ ฮึบ อันไหนเราจะขึ้นอันไหนอีก โอเค ฟู <laughs> งงมากนะคะ ฮึบ <laughs> ปากก้าตรงนี้มันกระโดดได้นะ ปากก้าเนี่ยเด้งดึงอะ เนี่ยเด้งดึงกระโดดได้นะ นี่เราไปตรงนู้นกันดีกว่า
แม่อยากขี่รถจักรยาน
อันนี้ขึ้นอุ้ย
จักรยานเข้าด้าน
จักรยานเข้าตรงไหนคะ
เข้าด้านข้างที่ต้องเดิน
เข้าด้านข้างแล้วแล้วตรงนี้อันนี้ขึ้นได้ไหม
อันนี้โดนัทพี่เล่นได้แค่โดนัท มันทะลุไปไม่ได้นั่นสไลเดอร์ต้องขึ้นด้าน
อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาโดนัทก่อนดีกว่า ขึ้นโดนัทกันเล่นยังไงอะ มาเล่นมาขึ้นโดนัท นี่มีพี่นะคะพี่ใจดี อ่ะอาก้าจับ
ขึ้นด้านหลัง ไปปะ
อ่ะเดินขึ้นเลย
พี่ขึ้นทางนี้เลย
โอเคมีพี่นะคะพี่ใจดี ที่นี่จะมีพี่ๆนะคะช่วยอยู่ อ่า จะมีพี่ๆคอยบอกนะคะว่าตรงนี้เด็กคนไหนเล่นได้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเครื่องบางเครื่องคือมันก็มีความสูงมากนะคะ อันนี้
เท้านะลูก นะหนึ่ง
ปากกาจับไว้นะแน่นๆนะ วู้ <laughs> วู้ ปุ๊ช <laughs> อันนี้จักรยาน คันใหญ่กว่าเดิม เฮ้ยจักรยานเครื่องบินเปล่า ใช่ไหม มันจักรยานเครื่องบินอะมางี้ครับลูกมางี้ มางี้ <laughs> ตามลูกศรครับลูกลูกศรมาทางไหน ลูกศรมาทางนี้ อ่า นี่นะ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ เปลี่ยนคันบ้างนะคะ เปลี่ยนคันบ้าง ปึ๊บ เออ เกือบเหยียบแม่นะ โหซิ่งมาก ซิ่งมากนะคะ อู้อ่ะขับอีกหนึ่งรอบครับขับอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โหมีตีโค้งนะ โอ้โห ระวังชนนะ <laughs> หลุดก็ใส่ ใส่ดีๆซิ่งเกิน อ่ะไป ถอย เลี้ยว โอเค <laughs> อ่าพร้อม พร้อมนะนั่งไว้นะ วู้ วู้ นี่ ว้า นี่ สนุกไหม สนุก <laughs> นี่ ไหวเปล่าโอ้ หลุดเลย เร็ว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  อากาขึ้นทั้งหมดเร็ว เร็วขึ้นตรงนี้ก่อนเร็ว เลี้ยวขวาครับตรงนี้ก่อน สุดท้ายแล้วนะเราจะกลับกันแล้ว เลี้ยวซ้ายครับ ฮะ มาออสการ์ลง เราจะดูว่าสูงหรือเปล่านะคะ ถอยหลัง เดินจากหางมาแล้ว อันนี้คือตัวงู แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ